สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ Top Sport Insight EP นี้เราจะพาทุกท่านไปรับฟังชาวเวียดนามที่พูดถึงฟอร์มของเมสซี่เจ ชนาธิป สื่อเวียดนาม ยกย่องชนาธิปฮีโร่ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดยิงประตูมหัศจรรย์ใส่คองอันฮานอย สื่อกีฬาหลายสำนักในเวียดนามพร้อมใจกันรายงานถึงฟอร์มการเล่นอันสุดยอดของชนาธิป สรงกระสินธ์กองกลางทีมชาติไทย หลังโชว์ผลงานระดับ World Class พา บีจี ปทุม ยูไนเต็ดที่เหลือผู้เล่นเพียง 10 คน พลิกเอาชนะคองอานฮานอย 2-1 ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน 2025/26 นัดเปิดสนามที่ True BG Stadium เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา สื่อเวียดนามถึงกับพาดหัวว่า ชนาธิปคือนักเตะที่สร้างความแตกต่าง เขายิงประตูตีเสมอ และปิดท้ายด้วยลูกยิงจากกลางสนามที่ทำให้แฟนบอลทั้งสนามต้องอึ้ง แม้คองอันฮานอยจะเล่นได้เหนือกว่า เมื่อมีตัวผู้เล่นมากกว่า แต่ความฉลาดและประสบการณ์ของชนาธิปทำให้ผลการแข่งขันเปลี่ยนไปทั้งหมด จังหวะไฮไลท์ที่ถูกพูดถึงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาที 90+7 ชนาธิปตัดสินใจยิงไกลจากเกือบครึ่งสนาม บอลลอยข้ามหัวผู้รักษาประตูเวียดนามเข้าประตูไปอย่างเหลือเชื่อ สร้างความตกตะลึงไปทั้งเอเชีย และถูกยกให้เป็นหนึ่งในประตูแห่งปีของภูมิภาค กระแสโซเชียลเวียดนาม แฟนบอลเวียดนามจำนวนไม่น้อยถึงกับยอมรับในฝีเท้า เขาพูดอะไรถึงชนาธิปเรามาฟังกันครับ
เริ่มจากคอมเมนต์นี้ก่อนครับ เขาบอกว่าชาน่าไม่เกรงใจเลย เจอแผงบล็อกของกงอันฮานอยก็ยังเล่นได้ สัมผัสบอลทีไรก็หมุนตัวเร็วเหมือนจิ้งหรีดเลย ความหมายคือกำลังชมว่าชนาธิปเล่นเหนือกว่าแนวรับของกงอันฮานอยมากๆ คล่องแคล่วพลิ้วไหว หมุนหลบไวจัด เหมือนตัวเล็กๆ แต่ยากจะจับอยู่ครับ
มาต่อกันที่คอมเมนต์นี้ครับ เขาบอกว่าผิดหวังสุดๆ ตั้งใจดูเพราะเจอทีมไทยแท้ๆ ไม่คิดว่าจะมาแพ้เจ็บขนาดนี้ น้ำเสียงขึ้นแนวแฟนบอลเวียดนามที่เซ็งๆ ผิดหวัง เพราะคาดหวังว่าจะได้สนุกหรืออย่างน้อยสูสี แต่สุดท้ายทีมตัวเองดันแพ้แบบเจ็บจี๊ดครับ
คอมเมนต์นี้ครับ เขากล่าวไว้ดังนี้ ผู้รักษาประตูเซฟเหมือนขี้ บางจังหวะก็ทำเป็นเท่ ทั้งๆที่หลายครั้งทีมเราคุมเกมได้ ดันนำป่อนแต่ก็โดนพลิกแพ้ตลอด พวกมันมีตัวรุกไม่กี่คน แต่แนวรับเราก็สั่งการไม่เป็น แถมยังขาดสมาธิ เล่นท่าทางแบบว่ายิงมาเลย เดี๋ยวก็เซฟได้ สุดท้ายก็พัง ลองไปดูบุฟฟอนแล้วเอามาเป็นบทเรียนเพอะนัดก่อนเจอบุรีรัมย์ก็ยังแพ้ลูกฟรีคิกนาที 97 อีก นายประตูทำทีมพังจริงๆ feel ตรงนี้คือแฟนบอลกำลังโกรธ บกเซ็งสุดๆ กับฟอร์มผู้รักษาประตู มองว่าขาดความนิ่ง ขาดสมาธิจนทำให้ทีมแพ้ซ้ำๆครับ
คอมเมนต์ลำดับต่อมาครับ เขากล่าวไว้ดังนี้ แพ้ครั้งนี้สมควรแล้วล่ะ เพราะทีมไทยกำลังสอนให้เวียดนามรู้จักวิธีเล่นฟุตบอลที่แท้จริง น้ำเสียงคือการยอมรับแบบเจ็บๆ แต่ตรงไปตรงมาว่า ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะไทยเหนือกว่า และเล่นได้ดีกว่า
คอมเมนต์ชุดนี้เริ่มจากเหงียนทันฟอง เขามาเปิดประเด็นก่อนเลยว่า เล่น 11-10 แต่ทั้งครึ่งหลังดันปล่อยให้มันตีเสมอ 2 ลูก แบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าโง่เองแหละ คือพูดตรงๆว่าความพ่ายแพ้นี้เป็นเพราะความผิดพลาดของทีมตัวเองเต็มๆ แต่ก็มีเหงียนเลมินดกที่ไม่เห็นด้วย เขาโต้กลับทันทีว่า มันถอยลงไปอุดคือตั้งบัตแล้วปล่อยให้ชนาธิปแบกทีมต่างหาก ไม่ใช่ว่ากองอันฮานอยเล่นห่วยอะไรขนาดนั้นนะ คือพยายามจะบอกว่ากองอันฮานอยก็ไม่ได้เล่นแย่ แต่เจอแท็กติกอุดแน่นๆ แล้วโดนความสามารถเฉพาะตัวของชนาธิปเล่นงานเข้าไป แน่นอนว่าความเห็นนี้ไปกระตุ้นแฟนอีกกลุ่มทันทีครับ อย่างโดชิลิงก็มาตอบแรงๆว่า ไม่ห่วยตรงไหน ทั้งครึ่งหลังเล่นไม่ออกสักอย่าง ยังจะบอกว่าไม่ห่วย ดีตรงไหนบอกมาหน่อยสิ พูดง่ายๆ คือไม่ยอมรับคำแก้ตัวเลย มองว่าทีมตัวเองเล่นห่วยจริง ต่อด้วยขังสคริสที่เสริมดูเดือดเข้าไปอีกว่า โคตรห่วยเลย ครึ่งหลังนี่เล่นขี้ขลาดชัดๆ แล้วก็มีคริสฟาร์มที่เหน็บเข้าไปสั้นๆ แต่เจ็บๆว่า ยังจะมีหน้ามาบอกว่าไม่ห่วยอีกเหรอ แต่เหวียนเลมินดุกก็ไม่ยอมแพ้ กลับมาตอบอีกรอบว่า ถ้าจะโทษก็ต้องโทษชนาธิปกับผู้รักษาประตูฝั่งนั้นที่มันโคตรเทพมากกว่า นายลองวิ่งลุยทั้งเกม แล้วเจอแนวรับอีกฝ่ายถอยลงมาอุดกัน 7-8 คนเต็มๆสิ จะให้ทำอะไรได้ คือเขายืนยันว่าทีมกองอันฮานอยไม่ถึงกับเล่นแย่ แต่ปัญหาคือฝั่ง BG มีชนาธิปที่เด็ดขาด และผู้รักษาประตูที่เหนียวหนึบจนแทบจะยิงไม่เข้า จะเห็นว่าคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามกำลังแตกเป็นสองฝั่งครับ ฝั่งหนึ่งโทษทีมตัวเองว่าเล่นห่วย ไม่สมกับที่มีผู้เล่นมากกว่า อีกฝั่งมองว่าทีมก็เล่นเต็มที่แล้ว แต่แพ้ให้กับฝีเท้าและแท็กติกของ BG รวมถึงชนาธิปที่เก่งจนต้านไม่อยู่
คอมเมนต์นี้บอกว่าฟุตบอลระดับสโมสรของไทยมันอยู่บนยอดแล้วจะเอาไปเปรียบอะไรไหว ก็มันเหมือนไข่มาสู้กับหินนั่นแหละ สู้ไม่ได้หรอก ดา เอ้ย จบตรงนี้คือ แฟนบอลเวียดนามยอมรับแบบขมๆว่าบอลสโมสรไทยมันเหนือกว่าเหมือนการเปรียบไข่ชนกับก้อนหินยังไงก็แพ้แน่นอน คอมเมนต์ต่อมาครับ ก็ได้แค่นี้แหละ สุดท้ายก็มีแต่ให้ทีมไทยหัวเราะใส่หน้าให้ขายขี้หน้า feel คือแฟนบอลเวียดนามประชดบวกผิดหวังเหมือนบอกว่าทีมตัวเองไม่ไปไหนไกลแถมยังโดนไทยหัวเราะเยาะเอก มุมมองคนต่อมาครับเขากล่าวว่าชนาธิปเล่นโคตรดีเลย ทั้งที่กองอันฮานอย ตัวมากกว่าอยู่ตั้งครึ่งเกมแต่กลับกดไม่อยู่ แถมมีนักเตะต่างชาติครึ่งทีมอีกต่างหาก น้ำเสียงคือแฟนบอลเวียดนามยอมรับเต็มๆว่าชนาธิปคือคนสร้างความแตกต่าง แม้ทีมตัวเองได้เปรียบตัวผู้เล่นและมีต่างชาติหลายคนแต่ก็ยังเอาไม่อยู่ครับ คอมเมนต์ลำดับต่อไปครับ ชนาธิปเล่นดีเกินไปจริง ๆ วันนี้ ส่วนผู้รักษาประตู BG ก็เซฟลูกยากๆ ไปเป็น 10 ครั้ง น้ำเสียงตรงนี้คือ แฟนบอลเวียดนามยอมรับทั้งชนาธิปที่เด่นสุดๆ และโก BG ที่เหนียจัดจนทำให้ทีมตัวเองหมดโอกาสครับ
คอมเมนต์นี้บอกว่าชนาธิปยังคงเล่นได้ในระดับคลาสจริงๆ ส่วน CAHAN ยังขาดความเก๋าเกมอยู่ แฟนบอลเวียดนามยอมรับว่าชนาธิปมีมาตรฐานสูงระดับอินเตอร์ แต่ทีมตัวเองยังอ่อนประสบการณ์และไม่เก๋าพอครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ชนาธิปสุดยอดระดับคลาสจริง ๆ อันนี้คือคำชมแบบตรงๆของแฟนบอลเวียดนามว่ายอมรับฝีเท้าว่าชนาธิปอยู่ในระดับสูงจริง ๆ ครับ มุมมองคนต่อมาครับ เขากล่าวว่าชนาธิปยังคงเล่นได้เจ๋งเหมือนเมื่อก่อนเลย แฟนบอลเวียดนามกำลังบอกว่าถึงเวลาผ่านไป แต่ชนาธิปก็ยังรักษามาตรฐานฝีเท้าสูงเหมือนเดิมครับ ของเม้นต์อันดับต่อไปครับ ชนาธิปยังคงอยู่ในอีกระดับที่เหนือกว่าทั้งภูมิภาค ถึงแม้เจ้าตัวจะเลยช่วงพีคที่สุดของอาชีพไปแล้วก็ตาม แฟนบอลเวียดนามยอมรับเต็มๆว่าแม้ชนาธิปไม่ใช่ในฟอร์มพีคเหมือนแต่ก่อน แต่ก็ยังเหนือกว่ามาตรฐานนักเตะอาเซียนทั่วไปแบบเห็นได้ชัด
คอมเมนต์นี้บอกว่า ชนาธิปยังคงเล่นได้เจ๋งเหมือนเมื่อก่อนเลย คือแฟนบอลเวียดนามกำลังบอกว่าถึงเวลาผ่านไป แต่ชนาธิปก็ยังรักษามาตรฐานฝีเท้าสูงเหมือนเดิมครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ชนาธิปนี่มันคืออะไรบางอย่างที่พิเศษจริง ๆ จนทำให้ทั้งทีม CAN คืนนั้น นอนไม่หลับเลยล่ะ มุมมองคนต่อมาครับ เขากล่าวว่า 2 ประตูของชนาธิปไม่สามารถโทษฟิลิปได้เลย ประตูแรกปล่อยให้ชนาธิปเลี้ยงบอลเข้ามาใกล้เกินไป จนได้จังหวะยิงจะไปเซฟยังไงทัน ส่วนประตูที่ 2 มาจากการเสียบอลตั้งแต่แดนบนทำให้ฟิลิปต้องออกมาขวาง แต่แนวรับดันไม่ช่วยสกัดทันเวลา สุดท้ายฟิลิปก็เลยกลับไปเฝ้าเสาไม่ทัน โค้ชโปลิงเองก็รู้ดีถึงศักยภาพของชนาธิปแต่ก็ไม่มีแผนการไหนที่จะหยุดเขาได้เลยแพ้ อารมณ์ตรงนี้คือแฟนบอลเวียดนามพยายามแก้ต่างให้ฟิลิปเหงวียนว่าไม่ได้ผิดพลาดอะไรชัดเจน แต่เป็นเพราะระบบทีมและการปล่อยพื้นที่มากกว่า แล้วก็ยอมรับว่าชนาธิปเก่งเกินไปจนโค้ชก็หาวิธีปิดไม่เจอ คอมเมนต์ลำดับต่อไปครับ ฟุตบอลไทยพอได้บอลทุกคนก็ขยับหาพื้นที่ พอเสียบอลทุกคนก็ช่วยกันไล่กดดัน แต่ฟุตบอลเวียดนาม พอได้บอลก็เดินเล่นเรื่อยเปื่อย พอเสียบอลก็ถอยๆ ปล่อยให้คู่แข่งตั้งเกมสบายๆ แฟนบอลเวียดนามกำลังวิจารณ์เชิงเปรียบเทียบว่า บอลไทยมีวินัยและระบบทีมที่ชัดเจนกว่า ส่วนบอลเวียดนามยังขาดความกระตือรือร้น ทั้งตอนครองบอลและเสียบอลครับ
และนี่แหละครับคือความแตกต่างที่แฟนบอลเวียดนาม แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับคำพูดแฟนบอลเวียดนาม บอลไทยกับบอลเวียดต่างกันจริงไหมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวร้อน จากเราขอบคุณครับ